สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทานลูกพลับกันค่ะ ลูกพลับเป็นผลไม้ที่มีสองรสชาติคือ ลูกพลับหวานกับลูกพลับฝาดค่ะ ซึ่งเมื่อทานแล้วเราจะได้รับประโยชน์อะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ 1. ช่วยขับเสมหะ 2. ช่วยบรรเทาอาการไอ 3. ช่วยบำรุงสายตา 4. ช่วยป้องกันต้อกระจก 5. ช่วยแก้หอบหืด 6. ช่วยบรรเทาอาการของโรคหัวใจ 7. ช่วยแก้อาการโรคปอด 8. ช่วยแก้พิษสุรา 9. ช่วยแก้อาการถ่ายเป็นเลือด 10. ช่วยในการขับถ่าย 11. ช่วยลดฝ้ากระบนใบหน้า 12. ช่วยบรรเทาอาการร้อนใน 13. ช่วยลดความดันโลหิต 14. ช่วยชะลอการเกิดริ้วรอย 15. ช่วยลดน้ำหนัก 16. ช่วยแก้กระหายน้ำ 17. ช่วยบรรเทาอาการไข้ 18. ช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือน เห็นประโยชน์ดีๆอย่างนี้แล้ว อย่าลืมทานลูกพลับกันนะคะ เป็นตัวช่วยได้ดีเลยทีเดียวค่ะ ขอขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ